โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ PTTN Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับกิจกรรมเล็กๆของผมนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมแจกบัตรทรูมันนี่ราคา 100 บาทนะครับ เมื่อยอด subscribe ของผมถึง 100 เป๊ะๆนะครับ ก็ตามรูปที่ขึ้นอยู่ข้างบนนี้ มีลิงก์ YouTube คลิป YouTube นะครับ โอเคนะครับ อีกอย่างหนึ่งนี่ โอเคนะครับ ส่วนผมก็จะส่ง เงินในบัญชี wallet ของผมไปให้คนที่เป็นผู้ถูกเลือกนะครับ เป็นราคา 100 บาทนะครับ ไปซื้อกันเอาเองผมไม่ซื้อให้นะครับ แล้วก็เพิ่มอรรถรสหรือความเร้าใจเพิ่มไปอีกกับ อีกอย่างกับรหัส WarZ เซิร์ฟสยาม MMO ของผมนั่นเองนะครับ นั่นครับ อะไรล่ะ โอเคนะครับ หรือไม่ก็ถ้าผม อาจจะเปลี่ยนจากรหัส WarZ เป็นรหัสฟีฟ่า ก็ได้นะครับ ผมก็อาจจะลงทุนเก็บเงินซื้อเพื่อ คุณผู้ชมนะครับ อาจจะเป็นแบบผมไม่มีคอมนะครับ แต่ก็ไปเล่นร้านเกมได้นะครับ ก็อาจจะสักมูลค่าทีมสัก100 ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะมาแจกพร้อมกับบัตรทรูมันนี่ราคา 100 บาทนะครับ เพื่อแบบ คุณผู้ชมจะได้มีความสุขบ้างนะครับ ไม่ใช่แบบจำเจไม่มีกิจกรรมอะไรกับใครเขาคนอื่นเลย นะครับ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ Subscribe ยอด Subscribe ถึงเพียง 100 เป๊ะๆนะครับ ก็จะแจกกันแล้ว ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กันเยอะๆ เฮ้ย ดูกันดีๆแล้ว มันอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่านี้ก็ได้